สำนักตักกศิลา สถานที่อยู่อาศัยของฟ้าชายอโณทัย รัชทายาทคนเล็กแห่งพระนครเขมรัฐ ก็มาอาศัยศึกษาวิชาอยู่ที่นี่ 3 ปีแล้ว รุ่งอรุณวันนั้นกำลังปรึกษากับหลำทองพี่เลี้ยง จะปรึกษาเรื่องอะไรก็ติดตามต่อไปสิครับคุณผู้ชม มาอยู่ด้วยประชาดิษ แล้วนะทองนะเพราะเราเป็นศิษย์ถือซี่ เราปากกาอยู่อารามนี้ได้3 ปีประโยคีสอนวิชา ทอง นี่ฉันมาชำนาญ คิดถึงพ่อต่อถึงแม่ แกน่าจากสานิทองนี้ อยากกลับสำนัก หรือคืนสิ้นแล้วไปตู้สิ้นท่าน มาปากเปลี่ยนเรียนรำที่จนชำนาญจะทำการกราบลาครู ทอง ไปบุรี ป่านนี้แม่คงคอยแย่แกน่าจากหรือบิดารักเจ้าอียอก ตันซาโศกมองสิ ลูกสองคนกับพาตนมาจากบุรีพระชนลนีและบิดา จะตั้งแต่ตาคอย ไอ้นั้นมันแหน่เลยครับ ใช่สิครับทอง นี่ก็เป็นเวลา3 ปีแล้วที่เรามาไปศึกษาวิชาอยู่ที่นี่
ปีใกล้มาหนูนั่งเดียวดิ
ครับ อาจารย์ท่านสั่งสอนวิชาให้ผมนะชำนิชำนาญทุกๆอย่างแหน่เลยครับผมก็ชำนาญทุกอย่าง
ปีใกล้
ทองก็ชำนาญ ครับ คือเราต้องการอยู่วัดนี่ต้องการให้เรียนครับ ไม่ใช่อยู่วัดเพื่อจะ อุบาท บางคนอยู่วัดไม่ทำไรครับ วัดก้าวเล่ากิน แล้วคนก็มาเที่ยวออกลิงอยู่ในวัด มากินข้าวตานคนในว่างเหมือนเป็นฮิตดึงรัง เพราะไม่ทำไร เต็มตี อยู่วัดนี่ก็ต้องบิณฑบาตยื่นบาตรกวาดวัดสวดมนต์เราเป็นซอกนี่ ไอ้ไรแล้วล่ะ เมาแล้วนอนเบา อย่าเดี๋ยวบ้าเมียกับหลุดนั่ง สมัยนี้ก็จะเริญแล้วก็ไปโลกประจันกันแล้วดู ยังนั่งหลุดนั่งอยู่เลยอยู่ บางคนอยู่วัดนี้ไม่เรียนครับ ไอ้นี่มันน่าเจ็บใจ กินแต่ข้าวทานกับว่าหัวเจ้าไปยืนมากินเสีย กินแล้วนอน หนังสือไม่อ่าน ใส่ข้าวเรื่นรู้วะ ฮะ ก้าวเดินจู ไม่ใช่ก้าวเดินเราแต่ว่าเราเกลียด เนี่ยตะลำเนี่ยอยู่วัดนี่ เรียนวิชามั่งไหมอ่ะ ไม่ครับ ทำไมไม่เรียนหนังสือ คือผมไม่ชอบเรียนหนังสือครับ คุณไม่ชอบเรียนหนังสือครับ ชอบอะไรชอบเรียนเกี้ยว ชอบเรียนเกี้ยววะ ไอ้เสื้อหลวกวะ เต็มที่นี่ อยู่วัดเลย หรือซี่ชายไปยืนบาตร ป้าบาตรไปวิทย์ลูกกลักอยู่กับเด็ก เต็มแตงปะ เลยใจว่ากูไม่ขี้การกูว่ากันนะ ทำไมที่ไม่เรียนหนังสือจะบ้าง ก็เพราะหมาหนังสือไทยไม่ออกครับ นี่อ่านหนังสือไทยไม่ออกกับไทยกับพูดไม่เป็น แต่นั้นแต่มึงพูดอยู่ไหนได้ กูเสียคนแต่แล้วหรือเจ้ากูไป อยู่ประเทศนอก ไปสอนหนังสือฝรั่งในอังกฤษจุดแล้วปี พอรับมาพูดไทยไม่เป็นเลยพูดแล้วเป็นฝรั่งจะหมด นี่กูกำลังอีเป็นรังอยู่ อีเป็นหรือเป็นรัง กูต้องเป็นรังแมนนะนี่ มึงงั้น ใช่เบอร์ดับเดียวไม่ออกเหรอโอ้ แต่กูนี่ก็พูดภาษาไทยมาจากกูกายโลกว้างเดี๋ยวอยู่กูจับฝรั่ง แต่ว่าลักการพูดฝรั่งนี่ขี้เสียควันแปรควัน คือเราพูดเสียงออกตามไรควันมาก is yes ตุ้ย ฝรั่ง yes อังกฤษ yes คนไทย yes แม่ไม้ yes แม่มา ไม่ yes อ๋อใจได้เว้ยฝรั่งนี่เว้ย เต็มที่ เอาเขาบอกว่ากูจับแล้วฝรั่ง yes your head ฝรั่งนี่แม่ไม่ได้อยากรู้เหรอ Your head your head ภาษาฝรั่งมาจากแปลเป็นภาษาไทยว่าอย่ารู้ว่าแล้ว แปลเป็นภาษาไทยว่าหมวกของตาล your head นะ อ๋อ หมวกของตาล เอสดูแมน ไปได้เหรอเอสดูแมน เอสดูแมน แปลว่าคุณผู้หญิงอ้วน อ๋อคุณผู้หญิงที่อยู่อ้วนๆอยู่เอสดูแมน แต่ถ้าคุณผู้หญิงแกนอนหลับอยู่ yes สบาย จะได้ หน้าแตงเมืองอังกฤษนี่เว้ย กูบอกว่ากูไม่จับปะท่าเตย วันนี้เราจะรีบกราบเท้าลาอาจารย์ท่านพ่อ ทองได้วิชาอะไร วิ่งเร็วกับ คืออาจารย์สอนกาต้าวิ่งเร็วให้ ทุกวันถึงไม่สอนกาต้ากับกูรู้ว่าโบตู้วิ่งเร็ว ตั้งแต่คราวถ้าไม่พอดูนกูโด พอรู้ว่าจริงเปรตตั้ง8 วัดวันวันหนึ่ง จริงได้ใกล้เปรต เนี่ยล่ามได้ผอมมันเป็นให้ก้อง ขอบ้า จริงไว้ใกล้อ่ะล่องรัดตัวเดียวล่าม ก้าวกันผอม แต่เที่ยตั้งพอเที่ยตั้งแม่เขา อันเวลาล่องรัดพอเขาค่ายเดียวล่ามก็ได้แม่เขาค่ายซาด แล้วเจนเลย พอดึกเย็นจีก็ซาดลอมกลุ่มลอมรอบ แต่แล้วป้ายางกลุ่มบนแม่ก่อน กันยังไงพวกข้าหลวงพงแกนี่ อันไหนนะ พวกข้าปงงูอ่ะข้าหลวงพงในเนี่ยมาพอแม่ทองก็เป็นแล้ว ประกาศได้โลกุมต่อวะ แล้วโกงการตายใหญ่เลยมึงอะ หรือไม่โกงการกูอะกูโตความเดียวล่าม เต็มที่บ่ ไอ้กูมืดแม่เอ้ยก็เกียงเลยดิอ้าว มืดกับแม่ทองเต็มที่ วันนี้เราจะรีบกลับคืนไปสู่พระนครเขมรัฐฉันตั้งใจว่าจะไปให้ทันในวันที่พระเชษฐาสุริโยแต่งงานกับพระพี่นางอายานีราชธิดาแห่งนันทวันครับ ฉันจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวฉันจะถืออะไรถือเขาถืออะไรเทียนมากใช่ กันนี้พวกเราก็เป็นเพื่อนบ่าวครับ แล้วโกก็รีบรับไปทันคุยดำหน้าหนักอ้าว แต่งงานก็แต่งงานในรำหน้าหนัก เล่นกลองยาวแต่ปลึงปลึง ปลึงปลึงเหล้ามาจาก2 ขวดวันนี้มาดวดกระจุ่มบูดากินเหล้าไม่มีใครจับกินเหล้าไม่มีใครจับเป็นคดีที่ครับถูกจับทุกครา ก็จะมีจับก็จับ ไม่ติดตาคอน เราเป็นเพื่อนบ่าวเดี๋ยวนกกันในอานี้เดี๋ยวจัดกันในย่อย ก้องโลกเจ้าเมืองต่างโขเดี๋ยวแต่งงานกันโลกคนรวยต่างเป็น เดี๋ยวกินกันได้พุงมันมาดันทูพวกเรา กูต้องกินให้พุดโดดแต่นี่ไม่โดดกันหลักชาติกูต้องกินให้ปีกินให้กดล้น เห็นก้าวกัน ตอกเลยลูกเจ้าเมืองแต่งงานนั่นตัวรักตี แล้วในงานนี้จังหวัดจัดให้เย้ย เย้ยแต่เปือนเย้ยในประเทศไทย จัดให้เย้ยที่สุด ควายควายควายวันนี้ไม่มีการแข่งกันเลย ตำเรือปล่อยตอง ปิงต่างเป็น ว่าควายปิง ปิงต่างเป็นปิงต่างตัวเต้ย แต่ได้ไม้ตับไหนกีบ ไม้ไปต่างลำก็กีบมาอยู่เมื่อก็กีบควายต่างตัว ไม่ต้องกีบตับคือเราติ้มเกลือควายมากแล้วโป๊บนหลังควายแล้วจุดกบตากเปล่าหยิกมอกตามนกตอง หยัดแม่มปลัดไหนกินนั้นกัน เพราะงั้นเราต้องจัดได้เย้ยก็นี่ตามไหนน้องแต่น้องเติบกูติ้มเครื่องแล้วกูไล่เคยไว้เรียบร้อย แล้วกูเอาก็ออกไม้ปืนไปกองไว้รอบ แต่ว่าควายไหลลงนอนน้ำน้องนะกูก่อควายกลางน้องกูไอ้ปรุงไอ้จุกเลย แกงออกกับน้อง ป่ะ ของงานต้องเย้ยงานเจ้าเมืองกัน ก็นี่ในอันนี้จะปอหมูเอาแต่ตับมันจะเป็น ป้าพุงเอาตับป้าพุงเอาตับ แล้วกันนี่เนื้อมกูป้าไปเดินกูแล้ว เงินก็คือที่ กูต้องรวยนะนี่ แล้วต้องไอ้เย้ย กูต้องเจอหม้อทักนู้น ทำไรไหวป้อนแกงมาเดิน กูก้ายนางมั่ง กันนี่เหมาละรอบที่เราจะจัดก็ได้มีในงานก็ต้องรับนั่งตะลุง นั่งตะลุง รับโดรารับดนตรี รับตุกติ้งจำบา รับตั้งเป็นร้องเองรำวงมีครบในงานอู้กางเกง อู้แม่มเลยอู้กางเกง นู่นแต่ก็ประกาศให้เขาแล้วอู้กางเกงครับอู้กางเกงครับ อู้เก่งกอง อู้เก่งของหวังเกง อยู่ช่วยวะไอ้ไร อู้เก่งของกันนะ แต่ว่าเขาไม่รู้เอาคนท่าอุ้ยครบโอ้ กูเกกราดป้อมหมอกไปดูเป็นปอ คราวนี้กูต้าว่าตรงไหนแต่คนหนักแรงก็น่าเป็นหูก็ก้องกันปอกป้อมกันออกก้นก็เป็นหูเป็น อันนี้ถ้าได้เป็นหูต่างเป็นอันนี้กูไม่อันยุง อุ้ยครบกู โอ้มันก็มากล้วมก็ที่มึงไม่ออกมาแต่ไหนเนื้อนุ ออกมาแต่ไหนเป็นกันนี่ โกนหูออกเลยกูว่าเนาะ โกนหูออกกันนี่ต้าออกขึ้นมาเป็นหูแล้วกันนี่ ไอ้พอหัวหล่อหัวหล่อแล้วกูเที่ยว
ไอ้ ไอ้ไร เสี้ยวหูเก่งของ เสี้ยวหูเก่งของ กูเกรงกันไปแล้วอย่างเดียวนี่กูเข้าไปแล้วเก่งของกู ไอ้ กูต้องเป็น
กูจะอูยัง
กูเป็นตัวหล่อลิ้นลอกกูดิ กูเป็นตัวดิ หล่อลิ้นลอกกูยังหล่อเป็นเนอะ
ตำรวจเขาทำไมลิ้นหล่ออยู่แล้ววะ
ไม่หล่อลิ้นหล่อนี่หล่อลิ้นแดงนี่ แปลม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไร
กูแค่ของ ขี้คลาดไปเอ้ยแม่ นี่กูว่าละลานกูหมอขึ้นมันว่ากูเป็นงูเก่งของเงิน ตายอาเลย กลับบ้านเลย ไอ้เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไร
เฮ้ยอย่าดีแม่ม ตีนจอกก้าไปเด็กค่อยกวงออกเป็นงูเก่งของขึ้นแล้ววะ ก้าไปดกเด็กดกเด็กก็ตีนจอกนี่ก็อูบาดแล้วว่ากูตกใจไป ชาติก้าไปก็เค้กแล้วครับ คนว่าม้อยเป็นงูเก่งของแล้ว
เดี๋ยวก้องอุบาทเดี๋ยวมาเดี๋ยววีปากวีจานก็แล่งอยู่ปานนั้นนึก
ไอ้ไร เอ้ยเอ้ย เสียว
เหน่งด้า
ต้องงานเราพากันแล้วต้องงานแต่งงาน ว่าใจทุโย รับไปตักต้องโรงผู้แข่งของ รับดนตรีปองซี่กัน แต่ว่า นักร้องชายกูไม่ให้พอยคนหนึ่ง
ร้อยแล้ว
ผมไม่ควัง กล้าดำคนใจ
โอ้ เราจะรีบไปให้ทันในวันแต่งงานฉันจะเป็นเพื่อนบ่าวถือเชียนหมากเหมือนที่คุณว่านะครับ ก็นี่ป้อมก็เพื่อนบ่าวกับเราทางไอโยเลยป้อมยิงปืนกันตอนนู้น
กูกัน กูเจอท่านี้กูสักกิโล กูใจบอกหมายพ่อแล้วก็น้ำยอดเด็กจิ๋วนั้นปลึงปลึง กูยืมปืนไอ้ผุนแบกไป แล้วในงานกูจัดให้มีการโชว์ตัวโดรา ดาราพอดารากูเชิญมาแต่กรุงเทพไม่ เชิญมาแต่ปรางโม
ดาราเราอยู่ปรางโม
ลือใจหรือ เชิญลือใจมาปรากฏตัวก็เป็ดจะกอก ไอ้อันนี้ต้องจัดให้ใหญ่ อันนี้เราจัดให้มาตรฐานที่สุดแสดงว่าพลิกประวัติศาสตร์เลย มวยจัดมวยนู้เพนมวยเอามาแต่ตาออกเพน ต่อยมวยบ้านเราต่อยไม่ได้ ไม่ได้เวลาเรานี่มีแต่ลงหนังสือพิมพ์มั้งโอ้ เอามาแต่ตาออกเอามาแต่ข้างโดด เอา ตามทางไปกล่องแดงนั้นวัดแต่อยู่ตาขวามือ ไอ้ไรตรงนั้นก็เหยียบหัวแกด มวยหัวแกด บ้านเราก็ไม่เอาไม่ได้จอกกันน่วมแม่แกนู่นไม่จับปักใส่น่วมนี่ มวยหัวแกด
เตรียมตัวออกเดินทางได้เลยกราบเท้าลาหลวงพ่อไปทองไป
ไปทันวันงานเลยนก งานนี้ ต้องนก กูมีกัน กูไปจะปราบกันกู เล่าที่กินกันได้จังเตี้ยรับเครื่องไฟของในงานใหญ่นี่ ไอ้กูมือนึงตื้อหัวเนื้อหัวมือนึงกูตื้อตับหมู ตึงมือนึงกูตื้อโดกควายต้ม มือนึงกูตื้อควายปิงมือนึงกูตื้อจอกเหล้ามือนึงกูตื้อขวด ตึงมือนึงกูตื้อไมโครโฟนร้องเพลง แล้วกี้ที่มือมันทับกัน กูตื้อขวบแข้งเดียวกัน ตื้อกูร้องเพลง ต่อจอดอก็ร้องเลยกู ต่อจอดอก็ร้อง ไม่เห็นร้องเป็นนักเพลงหนึ่งเพลงไม่ฟังของใครอะ นี่มึงร้องมาว่าใครนี่นี่กูนี่ใคร ไอ้ลำไม่โต โรมเว้ยโรมเว้ยโอ้ โรมเหมือนโรมรามแล้วนี่กูโรมราม โรมราม กูร้องเพลงความรัก ของชาย มันคล้ายกันกับยากา วินแกงวินกายากาอ่อนๆใครจะได้เป็นของใครไปแน่นอนต่อยเล็ดต่อยเล็ด โชคดีที่ช่วยมาได้บอกว่าวันทีหลังอย่าทำอย่าดำน้ำลงไปกว้างต่อยเล็ดต่อยเล็ด อยากดังทำไมถึงอยากดังข้าวยังไม่กินกินขนมปังต่อยเล็ดต่อยเล็ดเอ้า เพลงไงไร กูร้องแล้ว ถ้ากูร้องเพลง ต่อยเล็ด ต่อยเล็ด ลืมคนชื่อปินแต่แล้วไม่กลิ่นดอกเทยต่อยเล็ดสาบานต่อหน้าทุเรา ต่อยเล็ดต่อยเล็ด อยากดังดำน้ำลงไปฟัง ทีหลังอย่าทำ ทีหลังอย่าทำ ทีหลังอย่าข่มขืนจำเรา ต่อยและ ต่อยและ อย่าจำเราก็พาไปยิงเป้าแต่ลำปำ ต่อยและ ต่อย โอ้ เพลงอะไร เพลงลูกต้มกูแล้ว อย่าดำน้ำลงไปฟัง สงสัยไม่เคยมีแฟน เมาเหล้าก็ไม่เท่ากับเมารัก โฉมเอ๋ยจะอ้างแม่นางทองทุก ต่อยและ โอ้ พอกูไม่ฟังเลย ก็เลิกใช้ดนตรีแล้วเว้ย ตายห่าเลยกว่าบ้าน ที่อยู่ที่กินก็คือสลัม ต่อยและ พอแล้ว
นำแสนโตโยต้ามาทั้งสองลำกับทองรถจ้าจ้า บ่าวเอ๋ยอยู่อะไร ตัดว่าลานาคาแล้วก็กะไกล ไปราชัยแก้มมารับจังหวัดวง อย่าเด้อจังหวัดวง